พร้อมกัน ทำวัดเช้ากราบ เอเมนาสกาเนนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิเมนาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิเมนาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะ ระหังสัมมา ภะคะวันตังอะภิวาเท โอ ภะโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ โอ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ราธัมโมเมจรังอนัตติโต ภา เมวันเจ เว มา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ อายาติธัมโมเม พยาติงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะตัมโมเมมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นาวาโว วินาวาโว เราจะละเว้นเว้นจากกรรม คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งสิ้นไป อาตุวังชีวิตัง ชีวิตของเรามันไม่เที่ยง โอวังมรณัง ความตายของเรามันเที่ยงแล้ว ปะนิโยสานังเม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด อาวาสังขยา เวตบัง เราคงตายเป็นแน่ มรณังเมอนิยตัง ความตายของเรามายั่งยืนแล้ว ธัมมัสสะโกเมกัมมะลายโย มโยนิกัมมะวันโตกัมมะปะเจสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาเลสา มิอา นายานัง วาปะกังวาตัสสะทายะโต ปะเรสามิ เรา จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เรา จะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเมหิอภินังปัจจเวกตัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ยังโกเมกายโย กายของเรานี่แหละ โห ทังวารัตนา เบื้องบนแต่เบื้องเท้าขึ้นมา อาโตเตสามัทธกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อาจากปฏิอันโต แม่หนังหุ้มอยู่เป็นเทศรอบ โอ โล นานาปกา ราสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาเทมัสเมงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย ลันตาคือฟันทั้งหลาย ตาโตคือหนัง มังสังคือเนื้อ อาหารโลคือเอ็นทั้งหลาย อาเทคือกระดูกทั้งหลาย อาเทเมนยังเยื่อในกระดูก วากังน้ำ อาทยังหัวใจ ยาตานังตา เยโลนาตังขังเผือ เปหากังกาย ปาปาสังปอด อันดังไฟใหญ่อันตากุณังไฟน้อย โห ราเลียงอาหารใหม่กาเลสังอาหารเก่า มาตาเจมัตตาลงกลางเยื่อในสมองศีรษะ เปตังน้ำเล เสมหังน้ำสะเล โอโค น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือด เส โลน้ำเหงื่อเมโลน้ำมันข้น อาโตน้ำตาวาสาน้ำมันเหลว เส โลน้ำลายเสงลายตาน้ำโมก ลาสิกาน้ำไฟคอ โม ตังน้ำโมดเทวะมายังเมกายโย กายของเรามีอย่างนี้ โอ สังวารัตตา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อา โตเตสามัทธกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อา จักปะเลียนโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ โอ โลนานักกาลาสาสุกิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ประการต่างๆอย่างนี้แล สัมเบสัตตาสาราหุนโต มาเวลาสุขายเมโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด อาทังบุญญังวารังมา สัพเพ ปาเยววันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่พวกข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจและนั้นเถิด ทำบุญเด้อ หังเบิ่งลมเข้าลมออก ก่อนสติเรากราบ ไม่ออกนั่ง ห่างกันบ่หรอ พอเด็กน้อยๆเด้นั่งห่างกันบ่ มีพระเจ้าองค์ด้วยเนี่ย 30 กว่า 37 วันอันพระบ่ได้ถามเขาเจ้าก็ลืม บ่ได้ศีลแปด สองสามศีลนะ พวกน้ำปนะก็หลายพอดอก น้ำบักม่วงหลายติโอ้ยพากันเฮ็ดเล่น ว่าให้มันโลนออก ให้มันเป็น ปุ๋ยก็ได้ตัว หมดก็กินแมงก็กินเอี้ยงก็กินนะ คนเศร้ากินหมากไม้ มันจะซื้อ มาจากอาหารเนี่ยโรงอาหารเขาก็ห้ามแล้วเด้บ่ โรงอาหารใหญ่ๆเขาก็ห้ามนะ ห้ามได้บ่ เรียกกันขี้ข้านกัน ปลูกผักขี้เหล็กไว้เป็นยาก็บ่สนใจ เฮ็ดกุฏิไว้ไปทำบุญก็บ่สนใจ ไรก็มาไรก็มาจากว่ามัน ธรรมของพระพุทธเจ้าเพิ่น แสดงให้เห็นแล้ว สวดแล้วซื่อๆก็แสดงให้เห็นอีกตัวความตายของเรามันเที่ยงแล้วแม่นว่าละวัน เราต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาว่าวันที่ไปหาป้องกันไว้ โอ้ย เฮ็ดไปนำพระเจ้าซื้อบ่เสีย จะมาปิดดังบ่ให้เป็นโรคอ่ะ จะมาฉีดวัคซีนไว้เป็นโรคอ่ะ ไปฉีดก็กันรักษาได้ก็ฉีดไว้คนตายก็ได้ตัว เรียกว่าเกิดแล้วแก่เจ็บตาย เลงภาวนาของเพียง ได้ยินสิคำผู้ใดถามห่มโพสี เพียงว่าปฏิบัติกันเพียงว่าจันโล่งกันเพียงว่า ออกข้าวกันแน่นั่งปฏิบัติธรรม โอสัตถังโอตมังวลัง ธรรมะของพระพุทธเจ้าพุทโธธัมโมสังโฆโอสัตถังโอตมังวลัง นั่นธรรมของพระเจ้าเป็นโอสถอันอุดม ยาของพระพุทธเจ้าบ่ได้ซื้อบ่ได้ไปค่อย โรคค่อยมาแล้วจะไปเมื่อไรจะค้นฉีดโควิดบางคนบอกว่าโรคแพ้ฉีดโควิดตายแล้วเห็นว่า ฉีดวัคซีน แพ้เห็นว่า เดี๋ยวนี้เห็นทั่วไปต่างประเทศแล้วเด้ไปเห็นบ่ หาวิธีให้อยู่ได้บ่ จะทั่วไปให้ฉีดโควิดต่างประเทศ เอาลองไปมาดูเดี๋ยวนี้เมื่อเท่าใด ตะกี้เมื่อละคนก็โวยวายกันแล้ว มันแต่ไหนเร่งเขาเร่งเขา นี่เด็กก็อยู่ตั้งนี่ก็ปิดอันบูบเขียอะไรแต่บัด ว่าให้บิณฑบาตอ่ะ นี่ก็มาปิดไปในศาลาอีกเอา ลองมึงกันนะ ทองไว้เบิ่งเสียบ่ไปวันใดก็หลวงปู่วันใดโควิดสิเศร้าวันใดโควิดสิเศร้า สิเศร้าจังไหนบ่มีสนอกสนใจปฏิบัติธรรม มันเกิดจากวันใดล่ะเขาขับเขาบา ซอยใดล่ะซอยทองหล่อ นั่น นี่แต่จังวันสั้นก็มันขายเหล้าขายยาปลาปิ้งคุณเดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วจื้อได้บ่ ห้ามไว้ไป กินข้าวกินน้ำกินหยังร่วมกันสองคนเด้ อยากกินหยังกินผู้เดียว มีความสุขวันใดเอา มันคือเรามาสู้กันกินแล้วก็ฆ่ากันน่ะเขาก็ห้ามตัว แล้วก็ห้ามโรงงานอย่างกันดี หาตั้งปัจจัยน้ำลงเหล่าแค่นั้นแต่มาเบีย ประชาชน โอ้ แต่ความสลดสังเวชแล้ว เลง ภาวนาเขา หูจักภาวนาว่าหล่ะแน่นอนนี่ตั้งแต่เล่น ทำบุญ เลิกจากกันเราก็เข้ากุฏิทำบุญเข้ามุ่งกันย่านยุ่งกัด นั่งจุหันเห็นว่าก็เจ้าห้ามแล้วทุกเมื่อนี่ห้ามไปไหนมาไหนอยู่กับที่พักของตนเองเลย โรงพยาบาลก็บ่มี เตียงก็บ่มีหมอก็บ่มี มันบ่เคย เห็นเป็นทุกเมื่อดิ บ่เกิดกับปล่อยก็ว่างกับเขาเบิ่งตามแนวทางของพระพุทธเจ้า มันที่ไปก็ไปได้บุญเด้เพราะเฮาทำบุญเด้บุญพาไปเด้ กินเราเขาอยากมีความสุขปานใดกินเรากินยา นั่น หลายเราก็ไปตกหมอนรกตัวไปหูจักว่าหมอนรกอ่ะมันฮ้อนมันเผา มันเผาโลกอยู่แล้วเนี่ย ความบ่สบายใจ นั่น แต่ว่าใจว่าเป็นอย่างนี้มันไปยึดถือว่าบ่สบายเลยดิมันหน้าที่ของร่างกายมันห้ามบ่ได้หรอกปิดไว้ตัวไหนสั้นร้อยสั้นพันสั้นเครื่องปิดดัง สิห้ามไว้เจ็บไว้ป่วยห้ามไว้เฒ่าให้แก่ได้บ่ นั่นนึกท้องเล่นไป เข้าใจว่าปากเป็นถ้ำหัวใจเป็นยักษ์อ่ะ ความเว้าแนวหนึ่งการเฮ็ดไปแนวหนึ่ง ความเว้าชลาตมอมเหเรามีความแก่ปัญหาวิธีปิดไว้ ป้องกันไว้ให้แก่ ก็ป้องกันไว้ให้เจ็บป่วยเป็นต้นปิดไว้ ป้องกันได้ว่าวันนี้เพิ่มก็มาเพิ่มก็มาแล้วมาบ้านน้ำมูนี่ก็ยังบ่เคยมียังมีแล้วไปแรงเฮ็ดไว้ดีๆงามพอแห้งหรอกโอ้ นางเบิ่งล้มเข่าล้มบอกคือมันแนวไปซื้อเลขขายแนวหนักแนวแบกหามก็ใครแน่เว้ย อปโล วาเวเนโม โต สัพพสันตาภวัติโต สัพพเวรมติกันโต เน พุโต จตุวังภวะ สัมปิติโย วิวัจจันตุสัพพโล โค เวนัสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขิ เต อายุโกภวะ เภวะ ทานาเส เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันเตอายุวันโน สุขัง ปา รังระหังพร้อมกัน รับประเคนเด้อ